อ่ะเอามากระเป๋า สวมกระเป๋าด้วย วันนี้พ่อจะบอกอะไรก่อนโรงเรียน ได้ขนมมาก็ต้องแบ่งเพื่อนนะครับแบ่งเพื่อนกินด้วยแล้วก็อย่าแกล้งเพื่อน นะครับตั้งใจเรียนเชื่อฟังคุณครูอย่าดื้อเกินไปเดี๋ยวครูปวดหัวโอเคไหม
บ้านนี้เป็นเตรียมอนุบาลเล็กลงมาอีก1ชั้นนะครับปรากฏไม่ร้องไห้แต่ที่เพิ่มเติมคือต้องสวนสนามก่อนจะไปโรงเรียนครับ
อ่ะเอามากระเป๋า สวมกระเป๋าด้วย วันนี้พ่อจะบอกอะไรก่อนโรงเรียน ได้ขนมมาก็ต้องแบ่งเพื่อนนะครับแบ่งเพื่อนกินด้วยแล้วก็อย่าแกล้งเพื่อน นะครับตั้งใจเรียนเชื่อฟังคุณครูอย่าดื้อเกินไปเดี๋ยวครูปวดหัวโอเคไหม
นะเลือดทหารมันข้นมาก
ครับ
คุณพ่อเป็นทหารนะครับก็ต้องมีแบบมาวันทยาหัตถ์คุณพ่อก่อนที่จะเอากระเป๋าให้ลูกชายสะพายแล้วคุณพ่อก็สอนนะบอกว่าถ้าได้ขนมมาต้องแบ่งเพื่อนนะอย่าแกล้งเพื่อนตั้งใจเรียนอย่าดื้ออย่าซนนะแล้วสุดท้ายคุณพ่อโพสต์เอาไว้บอกว่า
เออ ครับ
ต้องฝึกกันตั้งแต่เด็กๆเรื่องของวินัยนะครับโตไปจะได้ไม่เป็นภาระสังคมเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพโอ้หลายคนเข้ามากดไลค์นะครับคอมเมนต์ของคุณพ่อบอกเลยนะนี่มันไม่ใช่เตรียมอนุบาลนี่มันคือเตรียมทหาร
ครับ อะ
เออนั่นน่ะสิ
ไม่แต่ว่าลูกเนี่ยเขาจะซึมซับความเป็นพ่อเป็นแม่กับครอบครัวนะถูกไหมล่ะ
ใช่ นะแล้วน้องเขาก็อยากเป็นทหารเหมือนคุณพ่อด้วยเชื่อเหลือเกินว่าในอนาคตจะได้เป็นในร้อยห้อยกระบี่แน่นอนนะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ